สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Legend 250 Twin Mark III The Legend Forever สวัสดีครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk นะครับ ขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการครับ New Drone Color 4 Valve เวอร์ชัน2023 เร้าใจกับโปรโมชั่นและอิสระแห่งดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยว ที่มาในสีสันสุดสปอร์ตของยานยนต์สุดพรีเมียม เต็มไปด้วยสมรรถนะที่ให้อารมณ์สุดเร้าใจ ในทุกมิติของการขับขี่ สวยเท่ทรงพลังด้วยรูปทรงสปอร์ต พร้อมความเท่เต็มกำลังของเครื่องยนต์ 4 วาล์วที่พร้อมมอบประสบการณ์สุดเร้าใจในทุกเส้นทาง โดยในรุ่น standard กุญแจปกติจะมีราคาแนะนำอยู่ที่ 77,500 บาท และรุ่น Keyless กุญแจรีโมทจะมีราคาแนะนำอยู่ที่ 79,500 บาท เอาละครับกลับเข้ามาสู่หัวข้อที่เราจะมา talk กันในครั้งนี้นะครับ ได้มีการเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการแล้วในไทยกับ All New Yamaha PG-1 ในคอนเซปต์รถไลฟ์สไตล์เอาท์ดอร์ที่พร้อมจะพาออกไปค้นหาชีวิตและเส้นทางใหม่ๆ พร้อมกับสโลแกน Life Playful Ride ใจมันได้ไปกันได้ Timeless Unique Bone Design นะครับ คือดีไซน์ของรถรุ่นนี้ที่บอดี้และก็ตัวถังจะถูกออกแบบให้มีเอกลักษณ์เหนือกาลเวลา โดยโครงสร้างเฟรมที่โดดเด่นกระทัดรัด พร้อมลุยทุกเส้นทาง มาพร้อมกับ Upright Handlebar แฮนด์บาร์ขนาดกว้าง และมีความสูงเหมาะกับทุกสไตล์การขับขี่ พร้อมลุยทุกเส้นทางกับ Block Pattern Wide Tires ยางลายบล็อกนะครับ หน้ากว้างทรงตัว ยางลายบล็อกนะครับ ที่หน้ากว้างทรงตัวดี ไม่ว่าจะทางเรียบหรือทางลุย ก็ไปกันได้ทุกที่มั่นใจทุกเส้นทาง และก็มาพร้อมกับ Upper Clamp Telescopic โช้คหน้าขนาดใหญ่นะครับ แบบมีแผงคอบน และก็โช้คหลังคู่ที่เพิ่มระยะยุบ ช่วยซับแรงกระแทก นุ่มนวลปลอดภัย และก็ทรงตัวได้ดีทุกเส้นทางครับ และก็มั่นใจในทุกเส้นทางกับ High Ground Clearance นะครับ ที่มีระยะสูงจากพื้นถึงเครื่องยนต์ที่ 190 มิลลิเมตรเพิ่มความมั่นใจในการขี่ลุยข้ามสิ่งกีดขวางในทุกเส้นทาง แล้วก็จะขี่ใกล้หรือว่าขี่ไกลนะครับ ก็นั่งสบายกับ Freedom Riding Position การออกแบบที่ปรับเปลี่ยนท่าขับขี่ได้อย่างอิสระ มันไปกับเพื่อนคู่ใจด้วยเบาะ Duo Seat เบาะนั่งแบบแยกส่วนหน้าและหลัง ระหว่างผู้ขับขี่และก็คนซ้อนนะครับ แล้วก็สามารถเติมน้ำมันได้อย่างสะดวก เพียงเปิดเบาะด้านหน้า แล้วก็ไฟหน้าและไฟท้ายนะครับ มีดีไซน์สวยล้ำกาลเวลาแบบ timeless แล้วก็เรือนไมล์แบบโค้งมนเรียบเท่ ซึ่งดีไซน์ทั้งหมดนี้นะครับ เรียกได้ว่ามันเข้ากับตัวรถในแนวทางนี้เอามากๆเลยทีเดียว ตัวรถจะมีให้เลือก 4 สีนะครับ ก็คือสีฟ้า Chill Blue สีน้ำตาล Humming Brown สีเหลือง Vivid Yellow แล้วก็สีดำ Cool Black นะครับ แล้วก็สามารถรับชมแล้วก็เป็นเจ้าของ All New Yamaha PG-1 ที่ร้านผู้แทนจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ Yamaha ทั่วประเทศครับ สเปคเครื่องยนต์จะเป็นแบบ 4 จังหวะนะครับ 1 ลูกสูบแบบ Single Overhead Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศครับ ความจุเครื่องยนต์ 114 ซีซีครับ จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด จุดระเบิดแบบ TCI สตาร์ทมือไฟฟ้านะครับ ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง 5.1 ลิตรครับ ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์แบบ 4 สปีด ดิสเบรกด้านหน้าและก็ดรัมเบรกด้านหลังครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge